ครับขอบคุณครับตอนนี้ผมอยู่ที่บรรยากาศหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับซึ่งได้มีการเริ่มตั้งขบวนแห่นักกีฬาไทยที่ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมที่บราซิลแล้วนะครับที่เห็นด้านหลังนะครับมีรถ chopper นะครับรถบิ๊กไบค์กว่า หนึ่งร้อย คันนะครับที่เตรียมไว้สำหรับขบวนแห่นะครับรวมไปถึงรถเปิดประทุนนะครับจำนวน แปด คันที่เตรียมไว้สำหรับนักกีฬาที่คว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ครับ บรรยากาศที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เริ่มเตรียมขบวนนักกีฬาโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับกำหนดจัดพิธีฉลองความสำเร็จให้กับทัพนักกีฬาไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลนะครับระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับพร้อมกับการมีจัดขบวนแห่ทัพนักกีฬาเพื่อร่วมงานเลี้ยงต้อนรับนะครับและรับมอบเงินรางวัลจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนี้นะครับโดยคาดว่าจะใช้เวลาในขบวนแห่ฉลองชัยทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับซึ่งขบวนจะมีรถตำรวจนำตามด้วยขบวนรถ chopper หนึ่งร้อย คันนะครับขบวนรถประชาสัมพันธ์จากการกีฬาแห่งประเทศไทยตามด้วยสื่อมวลชนและนักกีฬาที่ได้เหรียญรางวัลนะครับจะนั่งรถเก๋งเปิดประทุนเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความยินดีอย่างใกล้ชิดนะครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับเรียกได้ว่าเป็นนักกีฬาขวัญใจชาวไทยนะครับที่ไปร่วมแข่งขันโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ครับสวัสดีครับน้องเมย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เป็นไงบ้างครับกับการแข่งขันโอลิมปิกเกมครั้งนี้ครับ
ค่ะก็ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งค่ะที่อาจจะแบบ อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ถือว่าไม่ดีกับตัวเราแต่ว่าก็ไม่ได้ท้อไม่ได้ถอยว่าเราจะต้องเสียใจอะไรมากคิดว่าการแข่งขันมันก็ยังมีต่อเนื่องอะค่ะก็ไม่อยากจะแบบไปจมปักกับสิ่งที่เราผิดพลาดไปก็คือก็มองไปอีกสี่สี่ปีข้างหน้าก็จะทำให้ดีค่ะ
อีกสี่ข้างหน้าตั้งเป้าไว้ไงบ้างฮะ
ตั้งเป้าไว้ก็คือก็เหมือนเดิมค่ะเป้าหมายก็คือเราก็ต้องเหมือนเดิมแล้วก็ตอนนี้ก็สำหรับรายการแข่งระดับซูเปอร์ซีรีส์ก็คือพยายาม เอ่อทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
วันนี้นี่มีการจัดขบวนแห่ไว้เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวครับรู้สึกไงบ้างฮะ
ค่ะก็รู้สึกอบอุ่นค่ะก็ต้องขอขอบคุณ เอ่อผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านค่ะที่แบบทำให้นักกีฬาของเราได้ รู้สึกมีรอยยิ้มมีความสุขกับการที่ได้แบบเหมือนขอถือว่าเป็นการแสดงการขอบคุณเอ่อคนไทยแฟนกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คอยติดตามผลงานพวกเรา
วันนี้จะเจอนายกท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีอะไรอยากจะบอกท่านไหมฮะ
ค่ะก็ทุกครั้งค่ะก็ที่ที่แข่งมาเวลาประสบความสำเร็จก็จะเจอท่านก็ถือว่า ก็ดีใจค่ะแต่ว่าเวลาหนูแพ้กลับมาท่านก็ให้กำลังใจก็รู้สึกดีใจค่ะแต่วันนี้ก็ไปในฐานะที่เป็นตัวเอ่อนักกีฬาโอลิมปิกเกมก็ เมย์เองเมย์ก็ยินดีกับคนที่ได้เหรียญค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็
ยังมีอีกคนนะครับเจ้าเทมครับเทมหารปราบนะครับกับเหรียญเงินโอลิมปิกเกมนะครับเทควันโดในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายครับเทมครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับบรรยากาศการเตรียมขบวนครับ
ก็ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะเป็นครั้งแรกของผมเลยครับไม่เคยเจอแบบนี้ครับ
เป็นไงครับกับการคว้าเหรียญในครั้งนี้ความรู้สึกมันมันแน่นไปด้วยยังไงฮะ
มันดีใจครับแบบตื้นตันไม่คิดว่าจะทำได้ครับเหมือนเรายังกำลังฝันอยู่ครับ
รู้ไหมครับว่าคนที่ได้เหรียญเนี่ยโอ้โหวันนี้ได้นั่งรถเก๋งเปิดประทุนด้วยครับ
เห็นมีคนบอกครับแต่ก็แบบไม่คิดว่าจะได้มาเจอครับและจะได้มานั่งด้วยครับ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนกีฬาชาวไทยไหม
ก็อยากให้ขอบคุณครับที่ช่วยเชียร์พวกผมและนักกีฬาทีมชาติไทยครับแล้วก็อย่าลืมมาต้อนรับกันเยอะๆครับ
อีกนิดนึงฮะวันนี้เจอกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอยากจะบอกอะไรท่านหรือว่าอยากจะขออะไรท่านเป็นพิเศษไหม
ก็อยากจะขอเป็นตำรวจครับ
โอเคครับได้แล้วนะครับท่านนายกครับวันนี้ขอบคุณเจ้าเทมากนะครับสามโมงตรงนะครับก็มุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลนะครับใครที่อยู่ในเส้นทางนะครับถ้าจะใช้เส้นทางก็โปรดหลีกเลี่ยงนะครับหรือว่าออกมาแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาไทยได้นะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณเจตกันอีกครั้งครับ
ขอบคุณคุณณัฐวุฒินะครับ